I am Ford สวัสดีครับ นี่อยู่กับชุดช่วงล่าง Ford เฟียสต้า มาสด้า สอง ดี อี นะครับ ตัวนี้ใส่จบแน่นอนหายดังแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ชุดนี้ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย บาท รวมใส่ครับ ไม่รวมตั้งศูนย์นะครับ โอเค จะประกอบไปด้วยปีกนกใหม่นะครับ เบิกใหม่ นะครับ สองข้างเลย คันชักนอก นะครับ ตองห้า แล้วก็ยางประกับกันโคลงกันโคลงนะครับ ตัวแรก เบิกใหม่นะครับ สิบเจ็ด รายการก็จะประกอบไปด้วยหลักๆตามนี้เลยนะครับ โอเค เท่านี้เราก็ติดตั้งไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวให้ดูด้านในนี่ เราก็มาจุดไว้ด้วยนะฮะว่าตัวไหนที่เราถอดออกไปบ้างนะครับ เพื่อเวลาสมมุติว่าใส่เข้าไปเนี่ย อ่า ถ้ามันดังเราก็มาดูจุด mark ว่าน็อตตัวไหนมันคลายบ้างอะไรบ้างครับ ด้านล่างนะครับ นะครับ น็อตปีกนกก็ไอ้นี่ไว้ นี่ก็มีตรงนี้ก็มีเขียนประกันไว้อยู่นะครับ โอเค ก็ประมาณนี้เดี๋ยวเราก็ไปวิ่งแล้วก็ไปลองตั้งศูนย์กันครับ ไป เราติดตั้งเรียบร้อยนะครับ นี่ก็มาผมใช้บริการที่ B-Quik นะ ทุกคันเลยก็มาตั้งศูนย์ที่นี่นะครับ แม่นยำดีนะครับ แล้วก็มีบริการหลังเสร็จงาน หนึ่งเดือนด้วยสำหรับงานตั้งสี เอ้ย ตั้งศูนย์นะครับ โอเค ตัวแรกก็มีประกันให้ หก เดือนนะครับผม ถ้าท่านใดสนใจก็เข้ามาเลย เฟียสต้ามาสด้าสอง จบแน่นอนรับประกัน หก เดือนหลังการขายนะครับ โอเค สำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกัน เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ